อ่ะช่วงแรกของรายการนะฮะสนับสนุนโดย
ครับ ครับ
i-mobile ครับ
ครับ
วันนี้
ครับผม
ผม
i-mobile จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะยังยังไม่เปิดตัวเลยนะ
อีกแล้ว ยังไม่
นะ
จะเปิดตัววันอังคารที่จะถึงนี้แต่
เปิดเหรอ
นี่
รายการล้ำหน้าโชว์นี้ exclusive มาก ๆครับ
โอ้โห
ครับ
ได้รับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นี้มารีวิว ให้คุณได้ทราบก่อนใคร นี่คือครั้งแรกในประเทศไทยกับ i-mobile iQ Z
ย่อ
Z นี่
เดี๋ยวนะเผยมือไปทางขวาแต่เดินออกไปทางซ้ายคืออะไร
ฮะ
เป็นการหักหลังกันทางอากาศครับ
ครับ ไปดูครับนี่เลยฮะ ไอ i-mobile iQ Z นะครับ โอ้โหดูกล่องหรูหรามากนะ
ฮะ ฮะฮะ
อ่า
อ่าแผ่นซูมเข้ามานี่โลโก้เขาดูแบบ
นี่ สวยงาม
ขาว
ว่านะ
ฮะดูได้ครับ
วอกเลยใจเย็นๆ
อื้อหือไฮโซมากนะ
ใจเย็นนะนี่ฮะรอรอนี่ครับติดนิ้วครับใจเย็นครับ
แล้วก็ เปิดอ่ะมายังครับมายังอ่า
รอดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งซูมไม่ทันซูมไม่ทันอ่
อ่าเน่เน่
มาแล้วฮะแพ็
า
เน่
กเกจนี่ก็หรูหราเลยนะครับ
โอ้โห งามเลิศ
นะฮะหน้าตานี่ไปดูเครื่องนี่ โอ้โหเป็นไงครับ
นี่ฮะ
คือผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย
นี่
template โทรศัพท์มือถือสไตล์เนี้ย
ครับ
ครับ
เยอะจังเลยครับ
โอ้โห
ขออภัยจะลุ่งจะหลุดมือ
<laughs> ขอให้จะหลุดมือ
จะหลุดมือบางจัดนะฮะ
นี่ไง
เบาเบาเบา
บางมากเลยนะฮะ
ขอบเป็นสี
เบา
นะครับผมบางเพียง
ทองนะฮะ
หกจุดแปด มิลลิเมตรขอบนี่เป็นโลหะสีทอง
อ่ะ
โอ้โห
นะฮะ ด้านหน้านี่มีกล้องหน้า
สวยงามจริง
อ่ะ
กล้องหน้านี่ ห้า ล้านนะครับพร้อม
ๆฮะ
อืม
ไฟแฟลช
ครับ
กล้องหลังนี่
มีไฟแฟลชด้วยเหรอโอ้โห
มีไฟแฟลชด้วยกล้องหลัง สิบแปด ล้าน
อืม
ฮะ
มีไฟแฟลชด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นไมโครซิม
นี่ ครับ
นะเป็นนาโนซิมขออภัย เป็นนาโนซิมคู่กับไมโครซิม
นี่
เป็นสอง
โอ้โห
สองซิมด้วย
ซิมอยู่ในช่องเดียว
อยู่ในช่องเดียวเลย
ช่องนี้นะฮะถอดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรางซิมเนี่ยยาว
อ๋
อ๋อ
ๆตัวนาโนเนี่ยถ้าไม่ใส่นาโนซิมก็ใส่เป็น
อ อ่า
ไมโครเอส
micro SD card ได้
ดี ได้
ไอ้รางซิมยาวๆนี่ภาษาอังกฤษเรียกอะไรรู้ไหมฮะ
นี่อะไรฮะ
dual ถาด
dual ฐานนะฮะ
ภาษาอังกฤษครับพี่
เป็นฐาน dual SIM
มัน ขาดไปคำนึง
นะฮะ โดยซิมสองอันนี้นะครับ คุณจะใช้สลับไปสลับมา
ฮะ
อืม
ซิมไหนจะเป็น สามจี สี่จี ก็ได้ ซิมไหนอีกซิมหนึ่งจะเป็น สองจี
อ๋
อ๋อ
เพราะบางคนบอกว่า
อ
อ้าว ถ้าเกิดผมซิมนาโน ผมไปใส่นั้นแล้ว ผมอยากจะใส่ไมโคร เอส ดี
นั่นไง
อ่ะ
ผมใส่ไมโคร เอส ดี แล้วผมเอาไมโครซิม
เออ
มาเป็น สี่จี ได้ไหม
เออ
เออ
ได้เหมือนกันสวิชไปมาได้
ได
อ๋อเพื่อคือ้ว่าในเชิงซอฟต์แวร์เขาปรับให้แต่ว่าก็ล็อกเอา
ฮะ
ปรับให้
ไว้ที่หนึ่งซิมที่จะเป็น
ใช่ถูก
ฮะ
สี่จี
ต้องครับ
ครับ
อ๋อ
ไปดูสเปคหน้าจอเนี่ยนะครับหน้าจอ
ได้ครับ
Full เอช ดี นะครับเป็น
ฮะ
In-Cell Display
อืม
In-Cell ก็คือว่าในแง่ของการ
In-cell
Touching เนี่ยจะดีมาก
ตอบสนองดี
คือเขาตัด layer ออกไปชั้นหนึ่ง
โอ
มันเพิ่มความแม่นยำในการตับใน
้
อ่านะครับตัด layer ไปชั้นหนึ่งนะครับ
การในการแตะนะ
ให้ตัวกระจกกับตัวตัวสัมผัสเนี่ยอยู่ชิ้นเดียวกัน
ฮะ อ๋อไม่มี air gap นั่นเอง
ไม่มี air gap นะครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ซี พี ยู แรงมาก
ครับ
Qualcomm Snapdragon หกหนึ่งห้า
ฮะ
อ๋อ
Octa Core Octa Core นะฮะหนึ่งจุดห้า
นี่ฮะ
กิก แรมสอง
ครับ
รอม สิบหก
นี่
เพิ่ม micro SD ได้ถึง หกสิบสี่ กิก
โอ้โห
เยี่ยมเลย
นะครับ กล้องที่บอกนะครับกล้อง
ครับ
สิบแปด ล้านโดยกล้องเนี่ยมีฟีเจอร์เขาเรียกว่า
สิบแปดล้าน ฮะ
ตัว ไอ คิว อ่า Camera
ไอ คิว Camera
นี่
นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะแบตเตอรี่
ฟังสเปคทั้งมาทั้งหมดนี้นะผมว่า
แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย มิลลิแอม
ราคาต่ำกว่าหมื่นยากมาก
ราคา หกพันเก้าร้อย
ว้า
นะฮะ สุดยอดมาก
เอ่อต้องต้องวิเคราะห์จากนี้ก่อน Snapdragon หกหนึ่งห้า ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าดูจากจากโทรศัพท์คู่แข่งส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆว่าหมื่น
ครับ หมื่นกว่าเลยนะ
อ่าเป็นหมื่นหมดอ่ะ
หกหนึ่งห้านี่คือหมื่นทั้งนั้นน่ะ
หมื่นกว่าอย่างเช่นนี้
อันนี้
อาร์ ห้า เนี่ย
อ่ะฮะ
ก็ตัวนี้แหละ
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับผม
หมื่นกว่าเลยนะฮะ หมื่นห้าเลยประมาณนั้นนะครับมาดูมาดูฟีเจอร์นิดหนึ่งเอาเรื่องกล้องนะครับเรื่องกล้องนี้เขาเด่นมาก
ครับครับ ได้ครับ ครับ
อืม
นี่โอ้โห
นี่โอ้โหเห็นพระเอกเลยฮะ
โอ้โห อืม
หลบปล่อยพระเอกมา
นี่ถ้าถอดแว่นออกนี่สมบัติเมธานีเลยนะฮะ
นะ นะ มันจะมีเมนูตรงนี้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
กด
มีเมนูตรงนี้กดปุ๊บปุ๊บเป็น ไอ คิว Camera
เป็นไงฮะ
อ่า
นะครับ เราจะมีโหมด Refocus
ไอ้ยา
Refocus คือถ่ายภาพไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมาโฟกัสใหม่ได้
ทีหลัง
ทีหลังได้
ทำหน้าชัดหลังเบอร์
มี Chroma Flash
โอ้โห
Chroma ไม่ใช่โคม่านะ
chroma chroma นี่คือเหมือนแบบทำให้สีมันอิ่มขึ้นอ่ะ
Chroma นะฮะ ห้านะครับแล้วก็
อ่า chroma flash
มีนี่ครับมี Optical เอ่อนี่อะไร Opti Zoom
ฮะ Opti Zoom
Opti Zoom คือซูมยังไงก็ไม่แตก
ซูมแล้วซูมอีกซูมแล้วซูมอีก
ซูมยังไงก็ไม่แตกดูนะเนี่ยซูมไหม
เฮ้ย จริงดิ
อ๋อมันคือซูมแบบซูม
อืม
optical ไง
ขออภัย
ซูมด้วยตัวเลนส์เอง
อ่า อ่าคือ
ไม่ไม่กระจกชิ้นเลนมันเคลื่อนที่ไม่ได้นะ
เออ
อันนี้มันน่าจะเป็นเทคนิคทางซอฟต์แวร์นะ
อ่าเทคนิคทางซอฟต์แวร์ครับนะครับ
เออแต่เขาเรียกว่าแบบมันคล้าย optical มาก
คือบางทีปกติเราเราซูมมากๆแล้วเนี่ยภาพมันจะแตก
โห อย่าง
ใช่
คืออันนี้มันมันแตกอยู่แล้วครับพี่มันช่วยไม่ได้จริงๆ
นะครับผม นะฮะอันนี้แตก
อ่ะคือหน้า
คือต้นต้นต้น
อยู่
หน้าผมใช่ไหม
ต้นฉบับมันแตกอยู่แล้วครับพี่
อย่างเมื่อกี้ Opti Zoom
อ่ะ
เนี่ยถ่ายรูปอย่างเงี้ยสมมติถ่ายรูปนะฮะรูป
อ่า
ครับ
ผมกับรูปพี่หลาม
ฮะ
อืม
พี่หลามอยู่ใกล้หน่อย
อ่า
อ่า
นะปกติแล้วถ้าเกิดเราอยาก refocus เราก็มาที่ตรงนี้ปั๊บปุ๊บมานะฮะ
ฮะ
อืม
มา refocus อ่าพี่หลามชัดผมเบลอ
ปั๊บ โอ้โ
เออ
อ่าอยากให้ผมชัดบ้างพี่หลามเบลอ
ห นี
อืม
่
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เฮ้ยเจ๋งอ่ะโอ
นะครับผมนะฮะแต่ว่าเวลาถ่ายเนี่ย
้ สนุกมาก
object ที่อยู่ในภาพมันต้องมีชัดลึกที่แตกต่างกันด้วยนะ
อ่ะ
ครับ
ใช่
บางคนไปถ่ายเสร็จเอ๊ะทำไมมันไม่
ครับครับ
refocus ไม่ได้ก็มันชัดมาทั้งหมดเพราะว่าระยะมันไม่ได้
อืม คือตอนนี้ระยะระยะของตัวตัวเลนส์ที่ให้มาเขาเป็นระยะ
อ่า
infinity อยู่แล้วถ่ายมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดทุกระยะอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ ครับผม
แน่นอน
มันก็จะมีโอกาสบางครั้งที่แบบว่ามันนอกนอกระยะของมันแล้วเราเผลอไปโฟกัสผิดซึ่งผมมาทำบ่อยมากเวลาที่ถ่าย
ฮะ ได้
product
เป็นไงฮะ
คือแบบเวลาผมจะถ่ายเอาเอามือถือมาถ่ายของเพื่อทำแบบรีวิวอะไรเงี้ยเราถ่ายใกล้ๆแต่ว่าไปโดนไอ้ที่ชัดอยู่ข้างหลัง
อืม โดนเลย
ปรากฏว่าของเราจะถ่ายไม่ชัด
คะแนนทดสอบ
ไปดู AnTuTu นิดนึง AnTuTu ได้อยู่ สามหมื่นสองพันนี่นะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามหมื่นสอง
ได้ สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันนะฮะ
พันคะแนนนะ
เฮ้ย
นี่เป็นระดับ Octa-core แรมสองกิกด้วย
มันน่ากลัวมากเลยนะ
อ
นะครับ
โทรศัพท์
ื
ผม
ราคาประหยัด
ม
นะฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
แล้วก็มีการทดสอบผมก็ไปทดสอบเองพวก multitouch
อืม
multitouch ที่ก็ได้ประมาณห้าจุด
เอ๊ะ app drawer สีนี้นี่คือเป็น
ห้าจุด
Lollipop แล้วใช่ไหมฮะ
ห้าจุด ปุ๊บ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 อ่า
นี่ห้าจุดโอเค
อ่า
นะครับ นี่เป็น Lollipop ครับ
app drawer สีขาวนี่เป็น Lollipop แล้วอาใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เป็น Lollipop ครั่บผมเขาพยายามที่จะทำให้ App Drawer เนี่ยดูไม่ได้ไม่ได้ customize อะไรมาก
ใช่ใช่โอ้โหนี่
นะครับมี Office อ่ามี Quick Office มีอะไรต่างๆพร้อมนะครับผมโหลดกงโหลดเกมสบายมากเลย
ฮ่าฮ่า ฮ่า
นะครับแล้วก็มีแน่นอนมีเนี่ยฮะ
ฮ่า
ตัว Play Hub
Play Hub
อ
อืม
นี่เป็น่เอกลักษณ์ของทาง
า Play Hub
iMobile เลย
รวมมิตรของแจกฟรีที่ iMobile คัดมาให้นั่นเองครับ
นะครับผม รวมมิตรของแจกฟรีนะฮะสามารถที่เข้าไปเลือกแล้วก็บางคนบอกว่าเล่น
ใช่แล้วฮะ
Android ใหม่ๆ ไม่รู้จะโหลดอะไรก็
ฮะ
เนี่ยฮะมี Play Hub ตัวนี้นะครับ
นี่เลยนะฮะฟรีแน่นอน
ให้เราเลือกโหลดสารพัดจะโหลดยังมี
แอปเสียตังค์ iMobile เขาไปซื้อมาให้เรา
ยังมีพวก ลิงโทนฟรีด้วย
ครับ
นะฮะลิงโทนฟรีพวก wallpaper ฟรี
อือ
เยี่ยมเลย
อะไร
หือ
ครับ
พวกนี้ให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็วัสดุเนี่ยดีมาก
สุดยอดครับผมฮะ ดูดีมาก
สวยมากมากข้างหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนกระจก
ฮะ
ฮะ
นะฮะแล้วเจ๋งมากคือผมเคยเห็นปกติเนี่ยฝาหลังเนี่ย
ฮะ
ไอ้ประเภทแบบฝาหลังที่เป็นกระจกเงี้ย
ครับ
อืม
เขาจะไม่สกรีน IMEI เข้าไป
อ่า
อ่า
จะเป็นสติกเกอร์แปะ อันนี้มีสติกเกอร์แปะครับ แล้วสกรีน IMEI ไปใต้นี่อีกนะ
ฝังลงมาเลยเหรอ
ฝังไปเลยเนี่ยดูดิ
โอ้โห
ซึ่ง IMEI แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเขาสกรีนสดทุกเครื่องนะครับ
เออ ถูก สกรีนสดทุกเครื่องนะฮะ
โอ้โห
นี่ไงเทคนิคการผลิตสุดยอดมาก
นะฮะ โอ้โหนะครับวัสดุดีมากนะครับ สวยงามเลยทีเดียว
ครับผม ราคาเพียงแค่
นะครับราคาเพียง หกพันเก้าร้อย ดูด้านล่างไหม
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหดีไซน์
เหมือนจริง ๆ เลย
เดี๋ยวโอ้โห
แรงบันดาลใจสุดยอด
โอ้โหด้านล่างนี่
แรงบันดาลใจสุด ๆ มาก
เห็นแล้วคลับคล้ายคลับคาขึ้นมาทันที
นะฮะ นะครับกล้องเขาก็เยี่ยม
รู้สึกว่าจะซื้อสองหมื่นแปดพัน มาทำไม
เดี๋ยววันอังคารนี่ผมจะเก็บภาพ
นะฮะ ซื้อ หกพันเก้าร้อย ดีกว่า
งานเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ของเขามาให้นะฮะ
ฮะ
นะครับ
ครับผม
สุดยอดเลย
สเปคขนาดนี้ราคาขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
มาดูคะแนนนิดหนึ่งครับ
นะครับ
อ่า
นี่ครับ
ผมไปดูคะแนนนิดนึงครับ สี่จุดห้าครับนี
ห้าศูนย์ได้
่
อืม
สี่ดาวครึ่งครับ
โอ้โหนะฮะ
โอ้โ
โอ้โห
ราคาขนาดนี้ก็นะ
ห ฮะ
ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาเทียบแล้วล่ะ
การออกแบบยอดเยี่ยม
อ่า
ครับ
สเปคดีมากๆเกินราคาที่คุณได้
ฮะ
เออ
ฟีเจอร์พิเศษนี่เหมาะมากเลยเพราะว่ามีฟีเจอร์กล้องมาเยอะเลย
อ่า
มีเรื่องกล้อง ไอคิว Camera
ประสิทธิภาพเหลือเฟืออย่างแน่นอน
ครับ
ราคานี้คุ้มค่าแน่นอนเพราะฉะนั้นรับไปเลยสี่ดาวครึ่ง
มี มีอะไรต้องติติงบ้างไหมครับ
มาเลยครับ
ตัวนี้เหรอครับตีติ้งเหรอครับเออจริง
ครับ
ๆ แล้ว มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจแต่ละคนนะ
เออ
ครับ
เออว่าดีไซน์แบบนี้จะชอบไหมเพราะบางคนบอกว่ามันอาจจะเหมือนเหมือนกันมากเกินไป
อืม
อ่
อืม
นะฮะแบตเตอรี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
านะฮะ กลาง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 
แต่แกะแกะเปลี่ยนไม่ได้
อ่า
แกเปลี่ยนไม่ได้อันนั้นอาจจะเป็นจุดอ่อนที่อาจจะต้องหาพวก
อ่าไม่ได้ built-in มา
power bank
ครับผม
อืม
นะครับผมแต่ว่าในราคาขนาดนี้แล้วผมว่าถือว่าค่อนข้างลงตัว
โอ้นี่นี่ ได้ฮะนี่
นะฮะ
ไม่มีข้อโต้แย้ง
ดูแคบๆอีกสักทีนึงครับขอดูแคบๆอีกสักทีหนึ่งนะฮะนี่
แฟบเข้ามาแฟบ
เปิดมาในกล่องนี่
นี่ฮะ
เข้ามา
มีหมดนะ
นี่ฮะ
มีเคสมีหูฟัง
ครับผมนี
นะครับ แล้วก็
่
การชาร์จเนี่ยเขาเนื่องจากว่าเขาใช้ชิป
ฮะ
Qualcomm
ครับ
อืม
สามารถชาร์จเร็ว
quick charge ได้
อื
quick charge ได้นะครับ
ม
อืม
เพราะว่าตัวชิปเนี่ยทำให้การประสิทธิภาพการชาร์จนี้ทำได้เร็วมากกว่าเดิมถึงสามสิบ
เร็วมากขึ้น
เยี่ยมเลยครับผมต้องขอขอบคุณบริษัท
เปอร์เซ็นต์ นะครับผม
i-mobile ด้วยนะครับที่ให้เครื่องเรามาเปิดตัวก่อนงานเปิดตัวอีก
ก่อนย้ายเปิด
โอ้โห
โอ้รีวิวก่อนงานเปิดตัวอีก
ตัวเองนะ โอ้โห
แม่
วี ไอ พี
อื้อ
สวย
มากๆนะฮะ
หือ
สุดๆงามแจ่มๆครับ
ก็ไปเลือกหาซื้อกันได้นะครับ